จัดเลยพี่น้อง อย่าไปรอเขา อย่าไปรอเตียง เดี๋ยวสิตายก่อนนะ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ย้านคนนั่นเป็น ย้านคนนี้เป็น ย้านเขาเอามาติดเจ้าของ แล้วความสงสัยต่อมาก็คือ กูเป็นหรือยังวะ นี่แหละครับ คือความสงสัยที่หวาดวิตกกังวล ย้านไปทั่วทีป ยิ่งเจ้าของมีอาการเป็นไข้โตฮ้อน เป็นหวัด มีขี้มูก ไอคอกๆ แคกๆ นะ โอ้ พี่น้องเนาะ หวาดวิตก คิดยาก คิดย้าน ย้านเจ้าของติด รวมถึงคนที่มีอาการแล้ว แบบหายใจก็บ่เต็ม บ่เข้าเต็มปอดนะพี่น้อง หายใจแบบติดๆ ขัดๆ แบบ โอ้ เป็นไข้แบบตามอาการเลยแหละ ถึงขั้นนี้แล้ว อย่าไปรอให้มันเป็นมากกว่านี้นะพี่น้อง รีบหารีบเฮ็ด เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิบอก เฮ็ดแค่ 2-3 มื้อ ตัดวงจรเลยแหละนะครับ บ่ให้มันลงเชื้อลงปอดได้นะครับ เฮ็ดง่ายๆ แบบประหยัด บ่ต้องไปรอมือที่สอง มือที่สามมาซอยดอก เจ้าของเฮ็ดได้ ตามได้เลย นี่คือส่วนสมุนไพรของเฮามื้อนี้นะครับ ตัวหลักคือกระชายนะพี่น้อง กระชายบ้านเฮานะครับ ตัวหลักนะครับ แล้วก็ขิง หัวหอมแดง บักนาว กระเทียมนะครับ ตามดีๆ ถ้าสงสัยเจ้าของแล้ว สูตรนี้จัดไป เรียบร้อยนะพี่น้อง โตนี้ต้องเป็นโตหลักห้ามขาด อันอื่นขาดได้ แต่ว่ากระชายห้ามขาด หรือว่าเอาเฉพาะกระชายอย่างเดียวก็ได้นะพี่น้องนะ นี่ก็หัวหอม กระเทียม ไก่ขิง พร้อมแล้ว เฮาก็เอาลงเครื่องปั่นนะครับ ใส่ลงไปรวมกันเลยนะครับ สี่อย่าง เติมน้ำลงไปหน่อยนึง สะดวกในการปั่นนะครับ ปั่นเสร็จแล้ว กรองเอาแต่น้ำมันพี่น้องเนาะ กรองเอาน้ำมันนะครับ ความจริงกากมันก็กินได้เบิดแหละครับ แต่ว่ากรองเอาน้ำมัน เอาหัวแบบหัวเลยนะ หัวกะทิ บักนาวหนึ่งลูก ปาด บีบใส่แก้ว เอาลูกหนึ่งนะพี่น้อง ต้องทั้งลูกเลยนะครับ บีบลงไปเลย นี่ได้แล้ว ตามด้วยน้ำผึ้งหนึ่งเป๊ก เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้ร่างกายนะพี่น้องนะ นี่น้ำผึ้งนะครับ นี่คือน้ำกระชาย น้ำไอ้ที่เขาปั่นเมื่อกี้นะพี่น้อง คนๆ เพราะว่านี่มันตกตะกอนเร็วนะครับ แล้วก็เทใส่แก้วไปเลยนะครับ เต็มแก้วนะครับ โดยประมาณ แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ ระหว่างน้ำผึ้ง น้ำบักนาวกับน้ำกระชายปั่น คนไปเรื่อยๆ ได้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อย ผู้ใดมีอาการแบบที่ว่าหายใจบ่อิ่ม หายใจติดๆ ขัดๆ เป็นหวัดเป็นไข้จั่งซี้พี่น้อง ถ้าสงสัยจังซี่บ่ต้องไปสงสัยนะพี่น้อง ให้จัดไปเลยนะครับ ตัดวงจรให้มันไว้ก่อน อย่าปล่อย อย่าปล่อย นี่ของดี หรือถ้าสงสัยเจ้าของแบบแฮงเลยอะว่าเจ้าของเป็นจังซี่ ให้ตามด้วยไอ้ฟ้าทะลายโจรจัก 3 เม็ดนะพี่น้องนะ ให้ไอ้กินจังซี่นี่กับเช้าเที่ยงเย็น อันนั้นก็ตามด้วยเช้าเที่ยงเย็นคือกัน อย่างครั้งละ 3 เม็ดนะครับ ฟ้าทะลายโจร เป็นเม็ดหรือว่าสิเป็นต้มก็ได้ เป็นชงชาก็ได้นะครับ ช่วงนี้มันระบาดแฮง ไว้ใจไผก็บ่ได้ แม้กระทั่งตัวเอง จัดเลยพี่น้อง อย่าไปรอเขา อย่าไปรอเตียง เดี๋ยวสิตายก่อนนะ จัดไป <laughs> รสชาติของมันก็สิออกหอมหวานอร่อยกินง่ายนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเทสให้เบิ่ง กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู มันแซ่บส่ำใด <laughs> กรุบ แซ่บบ่บัดทีนี้
อร่อยมากค่ะ ทานง่ายค่ะ
ถืกใจบ่ล่ะบัดทีน่ะ โอ้ย ลองเบิ่งซะแล้ว อีหล่าซิมแล้ว บักเผิ้งสิกิน <laughs> โอ้ย แซ่บ หาง่ายๆ เฮ็ดบ่ยาก ซอยชีวิตเฮาได้ ว่าแต่เฮ็ด สวัสดีครับ